มาเลยนะครับวันนี้ ISZUSU ที เอฟ อาร์ ที เอฟ อาร์ ที เอฟ อาร์ สีเก็บใหม่แม็กเซฟนะครับสวยนะครับยางเต็ม พร้อมใช้งานยาวๆนะครับพร้อมใช้งานยาวๆแอร์ครบพวงมาลัย power เนาะพวงมาลัย power แอร์ครบสีเก็บใหม่ ISZUSU ตัวหนังสือโนนนะครับมีแม็กไลเนอร์ฮีโร่อย่างสวยเลยนะครับ โอ้ขี่ไปได้ขี่ทางไกลสบายบ่อายเลยตอนนั้น เก็บสีนะเก็บสีเรียบร้อยนะครับเก็บสีให้เรียบร้อยตามสภาพ ราคาไม่กี่หมื่นฟังดูดิตาเราจะเปิดให้เท่าไหร่ นะครับนี่ นะครับรอบคันนะครับบริเวณรอบคัน ทะเบียนภาษีนะครับหกหกนะครับแล้วก็ต่อเพิ่มเติมยังไม่ขาดเกิน นี่ สีฝากระโปรง เก็บใหม่ รอๆนะครับรอๆสวยๆมาดูในห้องโดยสารกันเลย ชึบอ่าห้องโดยสาร เปิดประตูฟังนั้นเลยสร้างไปเลย เปิดได้ปะมันจะมืดพอเปิดออกมันจะสว่างเนี่ย เอฟ ซี แบบโอ้มันมืดฮะ มาถ่ายมืดช่วงนี้อากาศมันก็เปลี่ยนแล้วนะ จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วปลายฝนต้นหนาวนะ นี่ โอ้เบาะ เดิมๆเลยตัวนั้น นะสวยๆนะครับ สวยๆสวยๆนี่รุ่นนี้ control เหมือนกับขับเครื่องบินเลย ไฟหรี่ไฟหน้า นะ เอาสตาร์ทด้วย เปิดฝากระโปรงสตาร์ทแล้วก็ จะได้ชมว่า เครื่องเป็นยังไงนะครับอ่าสตาร์ทง่ายไหม นะครับ ราคาเบาๆหลักหมื่น ฟังเสียงเครื่องติดง่าย อ้าว ติดง่ายเท่าไหร่ อ่าเปิดฝากระโปรงนะครับเปิดฝากระโปรงนะครับ นี่ครับเครื่อง มันก็ดังแก๊กๆเลยดูดิอันไอปะ ไม่ไออะ กล้องไม่เห็นนะ ไม่ไอนะ อ่า เสียงเสียงเครื่องมันจะดังวะ ดังเบ้าวะ หรือไปมันดังทรงนี่ดังเบ้า อ่า เอาติดต่อต่อถามได้เลยแอร์เย็นแกว่าแอร์เย็นเปิดแอร์ไม่ได้ไปเลยผ่านปะ พวงมาลัยแน่นปะ เป็นเอกลักษณ์ของ ISZUSU นะดังแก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  เปิดเลย เปิดไปเลย โอ้ เปิดแอร์นะ ได้ยินว่าแอร์เย็นเดี๋ยว เอฟ ซี ว่ามาแล้วทำไมแอร์ไม่เย็นจะว่า ลมมาแล้วนะครับลมออกมาแล้ว มีนาฬิกาให้ด้วยนะครับ อ่าแอร์ก็เย็นอยู่แต่ไม่ไม่ฉ่ำเนาะ เย็นอยู่แต่ยังไม่ฉ่ำ นะครับหรือยังไม่ได้เปิด เปิดแล้ว test แอร์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวว่าโกหกกันนะ อ่าใช้ได้นะครับเป็นระบบมือหมุน manual ISZUSU ที เอฟ อาร์ บ่เย็นไปไหนเนาะอ่าบ่เย็นคือบ่เย็น
แต่เย็นตัวมันนั่นเปิดบดนั่นนะเปิดมันยากเป็นยังใช้เต็มบ่เหรอลูก
เปิดบ่เป็น แต่ว่าเย็นเนาะตาว่าเย็นอยู่
แม่นแม่นเย็น
อ่า เอาตัวนี้ ISZUSU
อยาก อยากให้ชัดเจนอีกก็ต้องเช็คอีกรอบ
เช็คอีกรอบนึง
เออ
ราคาเปิดไปเท่าไหร่นะครับ
ราคาอยู่หกห้า
หกหมื่นห้า หกหมื่นห้านะครับอ่าเบอร์โทรตานกเบอร์นี้เลยนะครับใต้คลิปเลยนะครับยังไงก็สอบถามตานกได้เลย นะครับเดี๋ยวรอใครอยากเห็น ดีแม็ก ตัวนี้นะครับราคาไม่ถึงแสนนะครับนะเดี๋ยวรอ อี พี ต่อไป นะ ดีแม็ก ตัวนี้ตามสภาพ
อืมเป็นเปลี่ยนรถแกรถหนีทางมันตื้น
อ่า นี่ไม่ถึงแสนนะคันนี้ใช้งานอยู่แล้วเนาะ
อืมรถแกเอาเขามาว่างเลยนี่
เออ เนี่ยไม่ถึงแสนนะ เดี๋ยวรอสอบถามเราดูนะครับ
เห็นบอกว่าข้อมือนี่แหละ
อืมได้ยินว่าเก้าหมื่นนี่ละตาไป เอาค่อยว่ากันสอบถามกันได้
แม่ อันนี้นะ
เออ
ปิดไฟเด้อปิดไฟเด้อ
โอเคบู๊เก้าหมื่นดีแม็กเก้าหมื่นอ่ะ เนี่ยไฮเลนเดอร์ด้วยได้นะ มีกุญแจบ่พี่เละ
หน้าเข้ามาครับ
เอาเก้าหมื่น เอกสารยังเพิ่นก็มีเบิดนะ
แอน
ว้าย พี่น้องเอาแม่พี่น้อง
รถจะได้ไปเก็บ
อืม
เก็บความรอ
โอ้เปิดเลย ตึมเลย ว้าย
โอ้
เอาท่าเท่าไหร่ ค่าละเก้าหมื่นหนึ่งนะ <laughs> ไอ้ เปิดแอร์ดิ
ไปตามสภาพเลยตัวนี้
ตามสภาพนะ เพราะว่ารูปทรงภายนอกมันก็ เออแอร์รุ่นนี้บ่น่าห่วง ทำบ่ยากครับแอร์ดีแม็กนะ ลมออกอยู่พัดลมทำงาน เปิดเครื่องได้ไปเลยเปิดเครื่องดิ ไฮเลนเดอร์เก้าหมื่นบาทนะครับ ไฮเลนเดอร์เก้าหมื่นบาทมาที่นี่ที่เดียว
รถถูกรถไม่ดีมัน
เออรถถูกนะครับ ตานกจัดเอง ตามสภาพ ISZUSU ดีแม็กตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ปะ
สองหา
เครื่องเท่าไหร่สองพันห้า บ้า โอ้
นิ่มๆครับ
เงียบๆกันอยู่ คันละเก้าหมื่นครับเก้าหมื่น
ตรงนี้มันน่าดี
อ่า เก้าหมื่นบาทอาตานกทวนเบอร์โทรให้ผมเนี่ย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สอง
เก้าสี่สอง
หนึ่งสามสองสี่
หนึ่งสามสองสี่นะครับ ติดต่อที่
อีกอีกอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
แปดแปดสามสอง
แปดแปดสามสองอ่าติดต่อตานกเลยนะครับ รถที่นี่ถูกสุดเลยบ้านผือ นะครับ มาติดต่อกันเลย โอเค ขอบคุณครับ